Hello Kids สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องเรียนครูแจง เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ 17 แล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนหน่วยเรื่องการเดินทาง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน teacher แจงมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
คมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มัน ทางบกนั้น รถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
ฟังเพลงจบแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ การเดินทางก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ การเดินทางประเภทที่ 1 เลยนะคะ การเดินทางทางบก ซึ่งการเดินทางทางบกนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง ก็จะมีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน แล้วก็รถไฟนะคะ ต่อไปการเดินทางประเภทที่2นะคะ การเดินทางทางน้ำนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็จะเป็นเรือนะคะ ต่อไปการเดินทางประเภทที่3นะคะ การเดินทางทางอากาศ ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็จะมีเครื่องบิน จรวด ยานอวกาศ แล้วก็บอลลูนนะคะ การเดินทางก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน ทางน้ำ ทางบก แล้วก็ทางอากาศนะคะ เด็กๆ วันนี้ teacher แจงมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอ่านคำศัพท์ตาม teacher แจงเลยนะคะ Car C A R Boat B O A T boat Airplane A I R P L A N T airplane คำศัพท์จบแล้วนะคะ ต่อไป teacher ก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ ว่า มีวิชาอะไรบ้าง วิชาที่ 1 เลย วิชาภาษาไทยหรือ Thai subject teacher ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย แล้วก็เขียนตามรอยประนะคะ อ่านตาม teacher นะคะ ชอ เชอ นะฝึกอ่านแล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยประ เขียนรอยประเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ color picture ให้ beautiful นะคะ ต่อไปใบงานใบที่ 2 วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับตัวเลขนะคะ ที่มีค่าเท่ากับจำนวนรูปที่กำหนดให้ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปใบงานใบที่ 3 นะคะ วิชาภาษาอังกฤษหรือ English Subject นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านพยัญชนะภาษาอังกฤษ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะ K อ่านเสร็จแล้วเขียนแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไป ใบงานใบที่ 4 นะคะ Experience หรือสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีแดงสิ่งที่เป็นอาหาร แล้วก็ระบายสีฟ้าสิ่งที่เป็นของใช้นะคะ ต่อไปใบงานใบสุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่อง Travel หรือการเดินทางนะคะ teacher ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ยานพาหนะกับลักษณะการเดินทางให้ถูกต้องนะคะ ขอให้เด็กๆทำใบงานนะคะ อย่างมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ใน week หน้า บ๊ายบายค่ะ See you.